ริงกิ้งกองมาริงกิ้งกองกูไม่เคยเล่น VR กับเพื่อนเลยนะเว้ย
What the fuck เฮ้ย
มองหน้ามัน
เอาสัตว์นิ้วกูอยู่ไหน
คู แม่เฮ้ยปืนอย่าลั่นนะมึงเอาลงเลย
ไอ้เอาไอ้เหี้ยปืนลั่น ไอ้เหี้ย
มึงอยากให้เพื่อนมี VR เล่นปะล่ะ
ปืนมึงล่วงไอ้สัตว์มึงเห็นปืนมึงไหมเนี่ย
ไอ้ผู้ซอมบี้มาไอ้ผู้
เดี๋ยวมึงเห็นปืนมึงเห็นปืนปืนมึงล่วงไอ้ควาย
มึงยิงดิมึงยิงมันก่อน
ปืนมึงอะล่วงเนี่ยปืนมึงล่วงกระบอกนึงเอาไอ้เหี้ยนี่มึงถือปืนไม่เป็น
นี่กูมีกระบอกนี้มึงเห็นไหมเนี่ย
มันมีอีกกระบอกนึงนู่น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 ที่กูชี้เนี่ยมันอันกระบอกนึง
แล้วอันนี้คือกระบอกใครอ่ะ
ไม่รู้กระบอก
มันเก็บไงวะ
มึงอะไรมีสองกระบอก
เอ๊ะมันเก็บทางขวาอย่างงี้เห็นไหมเนี่ยมันเก็บมือซ้ายเห็นไหม
เอ้ยทำไมตัวกูดึงวะ ทำไมตัวกูโดนดึง แป๊บนึงกูหมุนหน้าดีๆกัน
นี่กูจะสอนกูเคยเล่นเกมนี้ มึงดูกูหันมาหากูดิ เนี่ยเวลามึงจะเอาปืนเก็บอ่ะมึงต้องเอาไปทางซ้ายจนกว่าจะมีขีดสีขาวๆขึ้นแล้วปล่อย
แม็กคีแม็กคี โอ้กูระดับไหนวะคิว
เฟี้ยวฟ้าว
แม็กครีแม็กครี
มึงเห็นนี่เห็นข้างในเปล่า
Hello? Anyone there?
สองตัว
Fred, are you in there?
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง
มึงยิงเด้มึง ยิงมันเด้เฮ้ยมึงอย่าไป
People were here recently.
ทำไม
เข้าใกล้ตัวสีเขียวนั่นเว้ย
They might still be around somewhere.
แอ แก๊งสเตอร์ยืนยิงเฮีย
ด้านหลังไม่มา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระสุน เฮ้ยไม่ใช่กระสุนนี่หว่า
กระสุนมันแบ่งว่าระเบิดไอ้สัตว์
อะไรวะ บักน้อยนะ
<laughs> Oh, yeah, baby.
แล้วกู
Grenades.
กูเก็บตรง ไหนอะ
These will come in handy.
แล้วกูจะเอาระเบิดไว้ไหน
นี่ไงมัน เอาไว้ที่เส้นขาวๆได้เว้ย ไอ้ภูข้างนอกมาแล้วมึงไปฆ่ามันเด้ มองคู มองคู
กูเองมึงเห็นกูปะเนี่ย
เทพเจ้าทอว่ะเฮ้ยไอ้ภูมีคนวิ่งเข้าหลังมึงภูข้างหลังมึง
ไหน กูมองไม่เห็น
ข้างหลัง
มันไม่ตีไม่เข้าไอ้เหี้ย
มันทำ damage ไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ยปัญญาอ่อน โอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายเลย
เดี๋ยวเดินต่อดิ
เฮ้ยนี่เปิดได้
เฮ้ยโอ้ยมึงแม่งรู้ดีว่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
แต่มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพื่อน
ไม่มีเหี้ยเลย เอาปืนกู
อยู่ใต้รถ
ปืน ไอ้เหี้ยปืน
อยู่ใต้รถเฮ้ยตัวมึงยืดเพื่อนมึงไปไหนอะ
ไอ้ตัวไม่จืดเดี๋ยวกูเอง
ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้ได้แล้ว
เออสวย
โอ้ย
ปืนกระบอกเดียวมันยังรักษาไม่ได้มึงโดนซอมบี้แดกแน่
โอ้ย
เก็บกระสุนดิโพคนละอันไปดิ
เฮ้ย
เนี่ย มันแบ่งกระสุนให้เพื่อนไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
เหรอ
มึงเคยเล่นเกมนี้ไหมเนี่ย
เล่นเป็นนี่
All right, I need to get through here.
เฮ้ยลองเดิน
อันนี้อะไรวะ
Let's see.
เข้าทางนี้เดินเข้าทางนี้ทางนี้เอ้ยทางไหนวะ ทางไหนวะเพื่อน เฮ้ยมึงมี น้อยหน่าไว้ทำไมอ่ะ
ฮะ
มึงดูกูมึงดูกู ดูกูนะ วู้
ไอ้เหี้ยท่า เด็ก3 ขวบโยนบาสไอ้เหี้ย เดี๋ยว
ว่าแต่เราต้องไปตรงไหนวะคือต้องไปตรงนี้เหรอ
กูว่า
<laughs> เพื่อน
มึงทำไม
Heartrocker พี่เอก Heartlocker มึงจะโชว์นิ้วนี้ให้กูเหรอ
ไอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
มึงจะโชว์นิ้วนี้ให้กูเหรอ
ทำไมนิ้วกูไม่
ยากแล้วมึงอ่ะ
smooth แป๊บนึง
มึงดูนี่
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแป๊บนึงไอ้เอ้ย เอ้ย
มึงแม่งกากว่ะเฮ้ยมึงแม่งกากจริงๆ
ทำไม นิ้วนางกูมันไม่ติดวะไอ้เหี้ยงงว่ะ
ตามกูมาเร็ว
อ๋อนี่ไอ้สัตว์ข้างนี้ได้ว่ะ แต่ข้างเนี้ย
ข้างขวามันจะไม่ค่อยติดเว้ย
ข้างขวานิ้วนาง
Fuck you bitch มึงจะตื่นเต้นอะไรกับนิ้วมึงขนาดนั้น
อ๋อ นิ้วนางมันไม่ได้วะไม่ถูกต้องว่ะ อ่ะมึงหาวิธีไปดิ
มึงดูกู ถอยออกมา โอ้ยเจ็บเลยไอ้
เอา
Kaboom!
สัตว์
เรื่องว่ะ
<laughs> On my way.
ไอ้เหี้ยท่าเดิมก็ตลก
ไอ้วัน
เฮ้ย เล็งที่หัวเล็งที่หัว บอกให้เล็งที่หัว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใส่หมวกยิงไม่เข้ามึงต้องยิงขามึงก่อน
จะไปยากเหรอจอห์นวิกเคยเล่นวะคิวมึงดูจอห์นวิกเคยเล่นวะเนี่ยนี่อ๋อ
โอ้โหไอ้ภู เวลคัมว่ะ
Huh.
ดูเหมือนว่าเราต้องเข้าไปในเหมือง
Nice view.
กูมึงดูกูมึงดู
นั้นเว้ย
กู
Oh, and here's a gift shop.
<laughs>
So thirsty out there for look at that bright red power line. He's either really underpaid or really undereducated.
มุตตะมุตตะมุตตะ
สุดยอดเพื่อน มึงนั่งทำไมวะ มึงเมื่อยเหรอ
อ๋อลุยลุย
เนี่ยท่าเดิมมันก็ตลกเลยสัส
ลุยลุย
ไม่แม่นหัวกูแม่นหัว
ลุย ลุยวิ่งเข้าไป
เยอะเสียงโคตรน่ากลัวเลย
มันยิงหัวไม่ตายวะ
There were definitely people here.
ไอ้ภูมีอีก ตัวหนึ่ง
Let's look around. I find something useful. Check it out, a key.
ไอ้ภูกูเจอกุญแจว่ะเพื่อน
Nice.
เพื่อนกูเจอกุญแจว่ะเพื่อน
กูเจอกระสุนเสร็จกู
เฮ้ยมึงเอาไปหมดเลยไม่แบ่งกูเลยอ่ะ
หมดแล้ว
โอ้โหไอเด็กเวน
เจ็บอ่ะกูจะตายแล้วอ่ะ
ไอเหี้ยเรา เอ้ยโอ้ยนี่ของกูนี่ของกู นี่ของกู อุ้ยภูกระสุนเต็มเลยภู มาเก็บเร็วมึงเอาเกสซ้ายไปมึงเอาเกสซ้ายไปเลย
ไหนวะ ทำไมของกูมีแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรในกระเป๋าควยเนี่ย
ไม่รู้อะกระเป๋าเหมือน
เฮ้ยกระเป๋ายาปะวะ
Resident Evil เลย
กระเป๋ายาปะวะเฮ้ย ทำไมเหมือนกระเป๋ายาวะ
ไอ้ภูมึงพกระเบิดไปดิ
เฮ้ยมันเหมือนกระเป๋ายาจังวะ
ไอ้ภูมึงพกระเบิดไปดิเนี่ยเก็บเลยเนี่ยที่พื้นอ่ะ
เอ้า อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยกูมีระเบิด2ลูกไอ้
มันบอกว่าอะไรวะพูโยพิน
เฮ้ยภูมิจะดึงออกมาทำไม ปาออกไปที่อื่น
ฮะ
ตายมึงตายมึงตาย
มีอะไรบ้างวะ
ตัวนี้มีหน้าไก่อีกแล้ว
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยไอ้ภู
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูหันหน้าไป
ไอ้ภูมึงดูดิ ไอ้ภู
เดี๋ยวกูหันหน้าไปมอง
มึงหันหน้ามามองกู
อะไรวะ ไอสัตว์ยูซี่ว่ะ
เฮ้ย กูทิ้งนะก็บอกเนี้ยกูไม่เอา นี่
กูมี3กระบอก
เฮ้ยมึงเอา M1911 ไหมเอาไหม เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หลบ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  เหี้ย ถ้าเดินโคตรประหลาดเลยสัส
ท่าเดินแม่งเฮี้ยมากกูบอกเลย กุญแจ
นี่ เปิดดิเปิดดิ วู้ฮู้ วู้ฮู้
What
อูซี่เว้ยอูซี่เว้ย มาเร็วเพื่อนเดี๋ยวกูนำเอง ด้านซ้ายมี
เฮ้ย เฮ้ยปืนกูอยู่ไหน
เฮ้ยกระสุนเสียดาย
What
ไอสัตว์โคตรเปลืองเลยไม่ใช่แล้วใช้ปืนพกด้วยเหรอ เฮ้ยหลังก็มาเพื่อน เฮ้ยมึงเข้าไปแล้วเหรอเหี้ยโคตรไว
งานไวงานไว
To all the Freds out there, I just want to say, you know, this
งานไว
สวย
tour, so much fun. I'm
ไอ้เหี้ย
really enjoying myself.
เหี้ยกับจอห์นวิก ไอ้พุงไปไหนอะทางนี้ เก็บกระสุนเหรอ เฮ้ยไอ้ภู
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไม่เอา เอาหนึ่งไอ้ภูเอาไปดิ เอา กระบอกนี้กระบอกนี้นี่เอาไป
โอ้ยลำบากกูอีกแล้วไอ้คิวเอ้ย
<laughs>
อ๋อ มึงแอนิเมชันมึงเหี้ยมากกูบอกเลย
มึงก็เหี้ยเหมือนกัน
มึงต้องเดินแบบพูดดีเดินแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
All right, let's get the power back up.
แบบนี้ สวย ไอ้ภูมาเปิดไฟฟ้าตรงนี้มึงไปไหนอะ
ตรงนี้ให้ทำอะไรอะ
ไม่ใช่มันให้ทำตรงนี้นี่เห็นไหมเราจะเปิด
กลับไม่เคย
เครื่องไฟฟ้า
Looks like that did the trick.
ไอ้ภูมีคนวิ่งตาม สวย
วิ่งไปรีบวิ่งรีบวิ่งเร็วเร็ว
เอาลงทางนี้ได้เหรอ
เร็ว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 
ไอ้ภูต้องเคลียร์ข้างล่างนะเนี่ย ยิงมัน เชื่อกระสุนปืนพกกูใกล้หมดแล้วว่ะกูต้องใช้อย่างประหยัดว่ะเพื่อน
โอเค
กดปุ่มดิ
Okay, here goes nothing.
หนึ่งยัง
Oh, shit.
What the fuck?
Oh, shit.
ทำไมอ่ะ
I have a bad feeling about this.
เรียบร้อยเฮียมึงเตรียม
Shut up!
โดนโถม
Damn it, Dutchman, shut up!
เพื่อน มึง เตรียมโดนโถม
Now every Fred in the neighborhood is gonna hear you.
เพื่อนกูว่าเรา เข้าบ้านดีกว่า
Turn it off, turn it off. Here they come.
อ๋อ
นั่นไงมึงมาแล้วไอ้สัส
ไปกูเองกูเองกูเอง
กูมีอูซี่ จัดไปเพื่อน
Oh, no. No, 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 no. You're not getting me today, pal.
เอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งไอ้สัส เพื่อนกระสุนกูหมดแล้ว เพื่อนระเบิดป่ะเพื่อนกูใช้ระเบิดนะเพื่อนถอยออกมาไกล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 
เฮ้ย ระเบิดกูออกมาดิมึง
กูใช้ระเบิดแล้ว
อ้าวไอ้สัตว์ไม่บอกกู
ไม่ไรไม่ไรดีดีดี เดี๋ยวกูเอาฝั่งซ้าย เฉยกระสุนก็น้อย
กูขวาก็ได้วะ
ไอ้ภูมิโดนลุมอยู่
ไอ้เหี้ยสกอร์ ทำไมสกอร์เปียนไอ้สกอร์เปียนคุณหมดเฮ้ยหายแล้วเฮ้ยเอาปืนตก
ไอ้ปัว ระเบิ
ถอยแล้ว
ด สวยเพื่อนสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย ปืนกูตกปืนกูตก ปืนเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาปืนก่อน
เพื่อนข่าวร้าย
อะไร
กระสุนหมดว่ะกูต้องไปเอากระสุนก่อนเฮ้ยไอ้ภูกลับมาเอากระสุนในบ้านก่อน
หนึ่งไปหนึ่ง
ไอ้เฮ้ยไม่มีกระสุนแล้วว่ะทำไงดีวะ
เฮ้ยอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ยกูเดินติดเสากูเดินติดเสาในชีวิตจริงหายแล้วชีวิตจริงเสา
เธอติดเสา ยิงมันดิ วู้
แป๊บนึงกูเดินติดเสาในชีวิตจริงชีวิตจริงเสากูอยู่ไหน
Damn. Whew.
เสา
โอเค
เสา
That was pretty crazy.
โอเคโอเคโอเค
I made it.
ไป
I made it.
เข้าไปข้างในเถอะ
Let's go. Come on.
โอเคกูเดินติดเสาเอง
Let's go.